ครับสวัสดีครับบรรยากาศนักเรียน สังกัดอบจ.อุบลราชธานี เข้าอบรมโครงการ เขียนสีน้ำพื้นฐานนะครับ โดย ได้เชิญผมเป็นวิทยากรหลัก ให้ความรู้ ตอนนี้นักเรียนจำนวน 120 คนกำลังปฏิบัติงานเขียนหุ่นนิ่ง นะครับ ด้วยสีน้ำนะครับ โดย ผมได้สอนขั้นตอนการลงสีแล้วก็มอบงานให้ปฏิบัติกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เขียนออกมาได้ดีนะครับ เขียน ความงามความเป็นสีน้ำออกมาได้ดี จากพื้นฐานที่เขียนสีเรียบแล้วก็เอาวิธีการนี้มาลงในหุ่นนิ่ง นะครับ นักศึกษาให้ความสนใจอย่างดีครับ จากหลายโรงเรียนจำนวน 11 โรงเรียนนะครับ และนักศึกษาก็ จำนวน 120 ท่านครับ